ลมเย็นดีขนาดเลยพี่น้อง
เออ
เออจังไดครับสันตัวลูก
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะ
สวัสดีครับ
พากันเสียหญ้าให้หมากหน่อย เมื่อยมานั่งเศร้าห่มมานั่งแนมกล้วย นับเบิ้งท่านว่ากล้วยมีจะเครือรุ่นต่อไปนี่นับเบิ้งลูก
หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่
สี่
อืม
โอ้ยสี่จังไดนี่เด้หนึ่งนี่ตัวออกปีใหม่ก็สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดผุนแปดผุนได้ลูก
มาอันนี้ว่าท่านเอือ
อีกโกงลงมาทางนี้
ว่าท่านออกอยู่ยังหน่อยๆอยู่
ครับ มันเริ่มขึ้นโค่นแล้วล่ะพี่น้อง
กล้วยวะ
แม่นนี่ไปยังใส่ตัดหญ้าเสียงเครื่องตัดหญ้าฝนตกทุกมื้อทุกมื้อเนาะท่านว่าเนาะตกแบบแห้งเลยเฮ็ดเวียกก็บ่ได้มื้อนี้ไคอยู่บ่ตก
แดดออกอยู่
อืมแดดออกอยู่ นั่งในเงากล้วย กล้วยก็คุ้มหญ้าให้แล้วพี่น้องม้วนใบตองใบอันนี้ตัดลงเกาะลง
มันบ่ทันหนีตัวน่ะ
อิหยังลูก
เพิ่งพุ่น
เพิงบ่
กออยู่พุ่น
อืมเพิงกระตาเสบียงมีหนามมีบักซีดาพี่น้อง <laughs> อาวุธทางหญ้าเกี่ยวได้ทางหญ้านำได้เกาะใบตองลงน้ำเกาะตองกล้วยทางซ้ายบ่ถนัดปานใดเริ่มห่างแล้วพี่น้องบ้านนี่กล้วย
พุ่น
ตัวนี้ก็ว่าเริ่มห่างก็สิได้ตัดรุ่นต่อไปนี่ล่ะตัวนี้สิบเครือสิบหวีอยู่ดอกตัวนี้โอ้ใส่เกิบบูทให้เพิ่นใส่เกิบบูทย่างพี่น้องมันมีหนาม <laughs> พ่อใหญ่ใส่ตัดทางนะเหลือแค่ลอกนี่ก็แล้วพี่น้องตัดหญ้าตัวนี้เบิ่งปีมันปีมันใหญ่มันก็เครือใหญ่จ้ะสองแล้ว สาม ตัวนี้ นับเบิ่งฝั่งนี้ก่อนสาม
หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก
สี่
โอ้ย
ห้า หกเจ็ด
หนึ่ง สอง สามสี่ห้า
แปดกับเครือนี่พี่น้องกอสุดท้าย
หกเจ็ด แปด
ฝั่งนี้แปดเครือ
แปด เก้าเก้า
เครือมันน้อยลงมันก็สิได้ขายได้บ่หลายคือเก่าจ้ะ
แปด
เครือใหญ่ๆยาวๆสิบห้าหวีสิบสี่หวีก็ได้อยู่ เครือใหญ่หวีใหญ่ออกที่แรกก็ได้เครือละสามร้อยก็ลดลงมาเครือละสองร้อย ก็เครือละร้อยพี่น้อง มันเป็นไม้พี่เลี้ยงเฮาได้ส่ำใดก็เอาจ้ะ ข้างนี้เครือหนึ่งพี่ทางหน้าพี่เครือหนึ่งแปดแล้วเนาะ
เป็นละ
เก้า สิบ
สิบ
อืม
สิบเอ็ด สิบ สิบสอง
สิบเอ็ด
สิบ สิบเอ็ดด้วย
สิบสอง
สิบสิบสอง
สิบสาม
สิบสาม
สิบสี
สิบ่สี่
เออสิบห้าตัวนี้
สิบ สิบห้า
ว่าท่านได้นับเพราะมันเข้ามาทางใน สิบห้าแล้ว
มันเขามาทางไหน มองไผมองมัน
แม่นลูก ครับครับ สิบห้าแล้วเด้ออ้วน
สิบห้าบ่
อืมว่ากล้วยสิเบิดขาย
ยังยังอยู่
สิบหก
ว้า
สิบเจ็ด สิบแปด
ไปเอาเนี่ยก็ใบตองมาก็
สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด <laughs> ยี่สิบสองจ้ะ ข้างนี้ ยี่สิบสามก็ปีออกใหม่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเครือนี่ ยี่สิบหก อู้ยุงหลาย ยี่สิบหกแล้ว ข้างนี้ก็บ่มีแล้วยางออกมาทางนี้ ตัวนี้เป็นพายแล้วพี่น้องตายพายแล้วสิได้ตัดออก ยี่สิบเจ็ด เครือนี้คือสิบ่ได้ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม
สิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด
สามสิบสี่ สามสิบห้า
แล้วก็ใบตองอยู่ใส่วะ
จักแล้ว สามสิบหก สามสิบเจ็ด
นี่
สามสิบแปด สามสิบเก้า
อืม
สามสิบเก้าเครือลูก
อืม
เออ นี่เริ่มแก่แล้ว มีสามสิบเก้าเครือ สิสิออกรุ่นต่อไปนี่ล่ะได้
กูไหวลมแน่
เอาผีเครือหนึ่งอยู่ทั้งผีลูก
ฮะ
สี่สิบ
เอา สี่สิบ
อืม แต่ว่ามันก็บ่ได้ตัดพร้อมกันซุมื้อดอก นี่ สี่สิบเครือพอดี รุ่นนี้ออกตัวนั้นกระสุดใหม่กับปง อันอีหยังล่ะ ปีใหม่เนาะ เมื่อยบ่ท่านว่า สี่สิบเครือพี่น้อง ส่งแม่ค่ะเพิ่นหวีละสิบหกสิบเจ็ดบาทจ้ะ
ลุงปลูกอีหยังอยู่นี่
ถ้าหวีใหญ่ๆก็เศร้าบาท ให้เพิ่นไปขายต่อ เพราะว่ากล้วยมันขนาดน้อยลงแล้วพี่น้อง ช่วงแรกที่ทายเครือยาวๆหวีใหญ่ๆได้ขายเศร้าห้าบาทเนาะท่านว่าเนาะ ก็ได้เงินหลายเติบเด้พี่น้อง ปลูกกล้วยน้อยๆก็ได้เงินหลายเติบ
แม่ปลูกอันนั้นหลายเหรอ
อิหยังลูก ดอกกระเจียวบ่
อืมดอกเจียว
แม่บ่ได้แบ่ง เอฟ ซี เฮาเพิ่นว่า อัน ดอกเฒ่าๆมันมันมีในตัวท่านว่า
นี่นะ
อือ
ตัวแก่ๆนี่
แม่นครับ เอาไปปลูกเลย เอาในมันไปปลูกคือบักในบักทั่วนี่ บ่ต้องโลกถิ่มว่าซั่น ลองเอาไปหว่านเบิ่งเด้อให้มันเกิดทั่วสวนเฮาเด้อ
ล็อกเลยวะ
บัดมีก็บ่อยากดอกพี่น้อง เพิ่นว่าบ่อึดบ่อยากนี่ล่ะแม่นบ่ท่านว่า
ครับ
ถ้าบ่มีล่ะอยากอยากไปได้ซื้อของเพิ่นกินจ้ะ
แม่มีแต่ตัวแห้งไหม
ครับครับเอาไว้ให้มันเป็นใน นี่ นี่ยัง
มีแต่ตัวแห้ง
นี่พอดีลวกกินกับป่นได้นี่ นี่พี่น้องดอกหนึ่ง
เอาอันนี้ก็ล่มเนาะ
บ่มักกินปานใดแต่ว่า ปลูกให้มันมีไว้จ้ะ
พี่อยู่น้ำกันกันหลาย
ครับ
อยู่พี่
อืมนี่ ดอกมันงามเนาะท่านว่าเนาะ
พี่
อืม
แห้งๆ
ไปเบิ่งน้ำห้องก่อน สวนเฮาก็ติดห้องน้ำห้องสาธารณะไปเบิ่งทาง ไผ่พ่อใหญ่ไส้ปลูกไว้พี่น้องนี่ ไผ่น้อย
หายไปไกลไว้ได้เด้ออย่าตกน้ำ
เออ นั่นล่ะบ่ต้องมาไกลเด้อแม่พาพี่น้องมาเบิ่งซื่อๆนี่ไผ่อันนี้มันแกงแซ่บพี่น้อง
มิแต่มิแต่ดอกใหม่ไหมแม่
ไม้ไผ่น้อยบ้านเฮา ครับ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  ไว้ใส่ลำ
อืม
ถ้าเฮ็ดสวนต้องมีไม้ไผ่ล่ะพี่น้องใส่ลำ
ไปเบิ่งหน้าเฮากัน
ไว้ค้ำอันนั้นอันนี้ค้ำกล้วยเฮาแหน่
ความกล้วย
ครับ
อันนี้คืองอเนาะบาดนี่
อืม ปีนี้มันบ่แล้งมันก็ขึ้นได้อยู่ไม้ไผ่ได้หลายลำอยู่ แต่ละกอ ปีกายนี่แล้งบ่บ่ค่อยได้ลำเลย มันมีด้วงมีแมงมาเจาะได้พี่น้องไม้ไผ่ก็ได้
โอ้บอกพร้าว บอกพร้าว
บักพร้าวไอเตอร์ตัวนั้นลูก
บอกพร้าวแต่น้อย
ครับบ่แม่นของเฮา ป้าสิพาไปตัดกอตองไว้สิห่อข้าวต้มผัด มีกล้วยสุกอยู่ สิห่อข้าวต้มผัดให้หลานกิน กอตองไว้มื้อแลงเอามื้อนำ
แม่ใช่ล่ะเกี่ยว
อันนี้จะมันใหญ่ไว้แห้งเนาะ ต้นไม้ท่านว่าปลูกปีกายนี่แหม
อืมก็มาวินกับลุงทิศกับแม่ต่อย
ครับ กกดูนั่นแห้งใหญ่ไว้แห้ง
ก็ดูสิ
นั่นเด้นั่นเด้ต้นดูน่ะ
ตอนนี้นะ
อืม
มันสิหาเครื่องล่ะ
พี่ทั้งพี่
เฮ็ดใหม่บ่
อืมเดี๋ยวรุ่นใหม่ก็ออกมาต่ออีกดอกพี่น้องกล้วยว่า ห่างๆว่างหันนี่ มือ ตัดมือเว้นมือ เครือละสามเครือสี่เครือ <laughs> ขาย พอได้ค่าไฟ ค่าเน็ต
ค่าค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ต
ครับ กะไข่ก็บ่ปลูกเนาะท่านว่าเนาะ ไข่ก็ใส่แต่เงินบาทเก่าพี่น้อง ลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้อยู่ปลูกหน่อยๆก็ได้ หลายคนว่าบ่มีหม้องขายว่าซั่น เราต้องโพสต์ลงในเฟซนำพี่น้องโพสต์ลงเรื่อยๆ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจจ้ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ